ลูกค้า
อ่ะ
ลูกเวลาลูกค้าทักทีไรได้จ่ายเพิ่มทุกทีเลยบอกลุงไม่ทักดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้มีแขกมาเยือนบ้านย่าหมุนเบลเยี่ยมค่ะ ดูสิคะแม่ค้า มาถึงที่เลยค่ะ
เหมือนอยู่ไทยเหมือนอยู่
บอกรถ
เหมือน
ไทย
เหมือนอยู่เมืองไทย
อยู่เมืองไทยค่ะ
รถพุ่มพวง
นี่มีเยอะกว่าเมืองไทย
รถ
รถ
นะจะบอกให้
พุ่มพวง
รถพุ่มพวง
รถพุ่มพวง
อันนี้รถพุ่มพวงนะคะ
มีเยอะกว่าเมืองไทยนะ
ตายตายดูดินี่แม่ค้า
มีไข่ผำด้วยค่ะ
ค่ะผักสวยๆ
แสบค่ะอยากเพื่อน
นี่ค่ะ
อันนี้3 ยูโรอันนี้3 ยูโรคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่พี่น่าจะประมาณ
สามสามเป็นเก้าร้อยกว่า
90 100นี่100นะคะ 100มาถึงเบลเยียม
100 ประมาณ100กว่า
อันนี้นี่น่ากินน่ากินน่ากินชะอม
ชะอม
เรียนหนูไหลเห็นปะ
ชะอมเท่าไหร่คะ
ฮะ เป็นไรนะเป็นอะไรเอา
3 ยูโร
ชะอม3 ยูโร
เปิดไลน์นะเปิดไลน์
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเป้ไลฟ์
เอาเปิดไลน์นะ
เดี๋ยวเป้ไลฟ์
เราไลฟ์กัน
เดี๋ยวเป้ไลฟ์
เหมือน
ไลน์ลง
แล้วใครจะ
พี่อะ
เพจเลยนะ
เอาพี่ไปสั่งไปส่งนะ
ไม่แล้วพี่ไม่ใช่หรอนะแค่อะไรนะแค่ไอปอน
อันอ๋ออันนี้ใส่ถุงนั่นน่ะ
ไอปอน นั่นนะอัดติดไอดอลเนาะมันเป็นแสนแล้วเนาะคน
เดี๋ยววางไว้นี่วางไว้นี่
follow เขาอะ
เอาไว้นี่อันนี้ของหนู
วาง
เอาเลย เดี๋ยวจะถ่าย
เดี๋ยวนะเฉพาะลีเอสนะแล้วก็กลับทางเฮียทางลอนดอนนะนอกเหนือจากนั้นไม่ไปนะ
เออเออเออ โอเคโอเค
เอาใครขอกินนะ
นอกจากนั้นเดี๋ยววันหลัง
ขายของกิน
ขอกินว่าอะไร
ไปเดี๋ยววันหลังไป
ฮะ
แพ็คลงทุกวัน
ของกินมาแล้วค่ะ
ของกินมาแล้วขาดอ่ะ
ของกินมาแล้ว
ผักบุ้งยอด
ว่างอ่ะแท็ก
จ้า
ใหญ่ๆจ้ะ
แกด้วยนะแท็กเน็ต
อีกแล้วจะดูดีขึ้นทันทีเลย
แม่ค้าให้แม่ค้าใส่
ต้องใส่ต้องใส่
เดี๋ยวคิดราคา
แคปไลน์
มี
ก่อนนะ
อาทิตย์หน้าไป
ทุกอย่างสามแล้วพี่เท่าไหร่คือสามแล้วอุ้ยผักสวยมา
ทุกอย่างสามยกเว้นโหระพา 2.50
กสวยมากแม่เจ้า แม่เจ้า
ของกินมาแล้ว
กินมาแล้วเปลี่ยนแนว
อ๋อ ผักหลายๆทำไงจะขายทันวะ
ผักเยอะมาก
วันนี้ไปธุระหรอก
ผักเยอะมากค่ะ
ผักสดๆค่ะ แม่ค้าพุ่มพวง
สดกว่าผักก็แม่ค้านะคะ
ที่เบลเยียมค่ะ
สดกับผักก็ไม่ค้านี่แหละค่ะ
สดกว่าผักก็แม่ค้านะคะไม่เคยผ่านมือชาย
ไม่เคยผ่านเลยตั้งแต่โควิดมา
นั่นน่ะสองสาวนั่นน่ะแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
เสียไม่ครบ
ดูสิคะ
หน้าตาก็จะแต่งให้เข้ากับธีมนะคะสีเขียวเป็นผักนะคะหน้าแม่ค้าก็จะคล้ายๆผัก <laughs> อาจจะไม่สวยเหมือนเวลาไลฟ์ขายเสื้อผ้า
สีเทาไง
หน้าก็จะเหี่ยวเหมือนผัก
แท็กแท็กสี่แท็ก
มีอะไรมั่ง มีชะอม อันนี้ชะอมนะคะ
เขาเรียกชะอมใช่ไหมคะ
ชะอมไม่ใช่ผักขะนะคะ
อัน
ไม่ใช่
ชะอม
ใครจะไปแชร์ทีเนี้ย
ผักขานะคะผักขาไม่
ใคร
ชะอม
รู้จักค่ะ
จะแชร์
อันนี้
พี่แพทนี่ไงแชร์พี่แชร์
อันนี้ลงเพจเลย
ถั่วพูค่ะ
ลงเพจลงเพจเดี๋ยวลง
อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้นะคะดูสิคะ
แล้วแล้วแล้ว แล้วจะแชร์
โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้ใบชะพูค่ะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวนะคะ
ใบชะพู อันนี้กุ้ยช่า
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมา
ย
สวัสดีค่ะ
แล้วสวัสดีค่ะลีเอสอยู่ไหนที่นี่ที่ไหน
อยู่นี่อยู่
เอวโมเลบู
เลบูเลบูนะคะ
เอวโมเลบู
โอ้ย
วันนี้มาขายผักไม่ได้มาขายเสื้อผ้า
อันนี้กระถินค่ะ
กับแม่ค้าเน็ตไอดอลโอ้ยไม่ใช่เน็ตไอดอล
นี่ผัก
เดี๋ยวแป๊บนึงขอแชร์ก่อนนะคะแป๊บนึงพี่เป้ขอแชร์ก่อนนะ
อะไรนะ คิดก่อน อันนี้ผักอะไรนะ
ขึ้นไหมอะ
บ้านเราเรียกอะไรนะ
ทำไมไม่ขึ้น
ผักขยงค่ะ
โอ้ผักขะแยง ผักขะแยง
ทำไมไม่ขึ้น
ป้าอยู่ภูพาน
แล้วของพี่ล่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อันนี้ผักหวาน
เดี๋ยวแท็กพี่แท็กก่อนแป๊บนึงนะคะ
ผักหวานค่ะ นี่ค่ะมาถึงบ้านเลยวันนี้โชคดีโอ้ยมะยมก็มีค่ะนี่มะยม บินมาจากเมืองไทยบินตรงเลยค่ะ อันนี้มะขามอ่อน นี่ค่ะโควิดค่ะเดินทางไกลไม่ได้แม่ค้าก็มาถึงที่ พุ่มพวง
ไม่ใช่ไลฟ์ให้พี่เก่งดู
โอ้ยผักเยอะแยะเลยค่ะ
ดูดิ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นเจ้าของมือวะ
หายไปไหน
แม่ค้าคำนวณราคาอยู่ค่ะ
เนี่ยกำลังไลฟ์ใหม่
แม่ค้าไลฟ์สดกำลังทำงานนะคะ
เฟซบุ๊กนี้เนี่ย
เออเอาเฟซบุ๊กเอาเฟซ
อุ้ยไอเป้ไอเอเสื้อผ้ากระตลาดเอาไปตัวสวยๆเด้
ไม่ได้ไป
เขาล็อกดาวน์
เอาไปตัวตัวละ5 ยูโร10 ยูโรเต้
อะไรเขาก็ไม่ไป
ผ้ามันเวลาซักเนี่ยมันไม่ค่อยโอเค
ไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องซักอะไรทิ้งเลยไม่มีเวลาซัก
ไม่รู้ว่าแม่ค้าขายของก็จะอาบน้ำหรือเปล่านะเขาไม่มีเวลา
ไม่ใส่สี
เอา
ดีแล้ว
อาบสิคะ
<laughs> ยืนยันมาเลยนะอันนี้ป้าจะลง YouTube นะ
อาบค่ะ อาบสิคะแต่เสื้อผ้าไม่ต้องซักค่ะซื้อใหม่ใส่เลยค่ะไม่มีเวลา
ซื้อ ตัวละ5ถอดทิ้งกลางทางใช่ไหม
ตัวละห้าเอาไม่อยู่ตัวละห้าเอามาขายให้
ตัวละ 5นะ
อ๋อวันนั้นตำรวจถามอยู่
จริงแล้วมันเขียนราคาแล้วมันเขียนราคาไว้19แล้วมันขาย
เห็นไหมคะ ตำรวจก็ถามว่าเสื้อผ้าใครถอดทิ้งไว้กลางทาง
เดี๋ยวไปเล่นกับเขาไหมมาจะบอกเขา
ไหมคะ ไปเล่นไหมลูกไปเล่นกับเพื่อนไหมนั่นลูกสาวหน้างอเลยค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวช้า ไอโฟน11กันนี้
ไหนมีอะไรจะพาไปดู
ไอพี่แพทเอาของเครื่องพี่แพทไลน์ดีกว่าแล้วแชร์มาหาพี่
ของพี่เน็ตไม่มี
โอ้ยแต่ละคน
เน็ตหมด ต้องเปิด ละครดู
นี่ไงพริก
ไม่ใช่เหมือนกันเพราะมันเป็นที่เรียน
ครกค่ะ มาลื้อของแม่ค้านะคะ โอ้มีอะไร ตัวแมง
ค้าขายไม่ได้หรอกก็มีแผน
ทุกอย่างเลยค่ะ นี่มีผักกาดดอง
กันดา
มีเยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมรถพุ่มพวง ขยันขยันไม่อดตายค่ะเห็นไหม น้องเข้ามา สาวโคราชค่ะ ทำมาหากิน รถดี รถดีนี่ซองเท่าไหร่ลูก
ซองใหญ่15ค่ะ
เห็นไหมบินมาถึงนี่นี่ค่ะ
ซองใหญ่15ประมาณ600 บาท ฟ้าแพงจังวะ
บินมาธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดานะคะ โอ้ยคกไม้
ขายปลาร้าขายปลาร้า มีใครมายังมีใครมายังยังไม่มี <laughs> มีต้องดูด้วย
เอาปลาร้าเป็นตัวด้วยไหมปลาร้าเป็นตัวก็มีนะ
อะไรนะคะ
ปลาร้าเป็นตัวก็มีนะ
ปลาร้ามีปลาร้าวันนี้ไม่ได้มาขายเสื้อผ้า วันนี้มาขาย ผักขายผัก
นี่แม่ค้าออนไลน์ค่ะ
อย่าขาอ่อนเด้อขายไปไหนนั่นพี่เป้
มาขายของบ้านย่าหมุนค่ะ
มาถามเอมาม่วงมะยมมะยม
รถพุ่มพวงค่ะอันนี้เป็นรถพุ่มพวงของเบลเยียม
มะยมมะยม มะขามมะยมนะคะ เหมือนกับเราอยู่ที่บ้านเลย โอ้โหแม่ค้าเดี๋ยวจะไปต่ำเด้อดิเด้อ
ส่งที่อยู่มาใน
อีก 5 นาทีสิไปต่ำเด้อ
ข้อความเลยนะส่งที่อยู่ในข้อความเดี๋ยวออกจากนี่จะไปแล้วนะ
มะยมมะยม
กี่โมง
มะยม ใครไม่มีครกก็มาซื้อครกไปตำมะยม ไปตำมะขาม
น้ำปลาร้าก็มีน้ำปลาร้าตอนนี้เหลือน้ำฟ้าหนึ่งฟ้า
น้ำปลาร้าก็มี น้ำปลาร้าหรือว่าปลาแดกนะคะ หรือน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก
อยู่ที่ไหนก็มีได้ค่ะอันนี้คือรถพุ่มพวงของเราค่ะ
รถพุ่มพวงรถพุ่มพวงตำเด้อนี่ตำเด้อนี่
พุ่มพวงนะคะ เห็นไหมแม่ค้า
ตำ
นั่นน่ะสองสาวนี่คือแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
ทั้งสากโอ้โหปลาร้า คลองวางนะคะ ตรงนี้
นี่เท่าไหร่คะ
ใครอยากได้อะไรส่ง inbox
อันนี้7 ยูโร7 ยูโร
อันนี้7 ยูโร
ส่ง inbox เข้าหาพี่แพทนะคะ
อันนี้7 ยูโรอันนี้ 9 ยูโร
ส่ง inbox เข้าหาพี่แพท
ส่งที่อยู่มาในข้อความนะจ๊ะเดี๋ยวออกจากนี้พี่ขับรถละเด้อเดี๋ยวพี่ขับรถแล้วเดี๋ยวพี่ไปเลยนะ
พี่แพทจะขับรถแล้วนะคะ ใครจะเอาอะไรนะคะ วันนี้ผักลงสดมากมะเขือมะเขือ
มะเขือ
มะเขือ
เขือคางโกก
มะเขือ เลิศมากเลิศมากนะคะ
เดี๋ยวอ่านข้อความให้
<laughs> สวัสดีค่ะ พี่ตูมาเกี่ยวปากมายมตำตำชุดแซ่บเกินมายมแล้วค่ะ
เกี่ยวปาก
ชุดคนไหนคนนี้ใช่ไหม
บอ
น้องซาซี
กางเกงขาสั้นเป้นั่นล่ะ
แม่ค้าก็แซ่บค่ะ แม่ค้าคนขายก็แซ่บมากเลย
เป็นครั้งแรก ที่ใส่อันนี้เป็นครั้งแรกที่
ใส่เบอะ2 วันแรกที่ไปร่อน
โอ้โหมีทั้งครกทั้งสาก
หน่อไม้
อันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะนี่อยู่ๆก็มา
อุ้ยมีชะอมนะหน่อไม้น่ะนะ
อันนี้อะไรพี่แพท
หน่อไม้
อันนั้นหน่อไม้
พอดีมาอยู่เมืองนอกนานไม่รู้ว่ามันคืออะไร
หน่อไม้เผาหน่อไม้เผา โอ้ยอยู่เบลเยียมโดนแล้วค่ะ
ไม่ได้กลับไทยนะคะไม่ได้กลับไทย
จำไม่ได้เนาะ
นี่ใครค่ะนี่ค่ะคู่กับชะอม
ใบชะมง
ชะอม
นี่ผักติ้วผักติ้ว
โอ้โหนะคะแกงหน่อไม้เอาไปซุป
เนี่ยรู้ผักติ้วผักติ้ว
ผัก
ผัก
เนี่ยเห็นไหม
ติ้วผัก
ติ้ว
รู้จักไหมรู้จักไหมผักติ้ว
หวาน
ผักติ้วเป็นผักที่กินแล้วจะอมเปรี้ยวเขากินกับลาบนะคะ
เปรี้ยวเฮ้ย ใช่พูดภาษา จะกกลิ้นไหมนั่น
เอาไว้กินกับลาบลาบเนื้อลาบหมูกินได้กินลาบปลาคือแซ่บมาก
ไอ้ผักหวานเป้เป้เป้
นะคะปกติไม่เคยกิน
ผักหวาน
ผักหวานก็มีนะคะ
ผักหวานป่านะผักหวานป่านะจ๊ะ
ผักหวานก็มีนะคะ
นี่คือรถพุ่มพวงค่ะฟังฟังรักฟังไหมคะ
เหี่ยวจากแม่ค้าก็ผักหวาน
มันอ่อน
พูดเล่นพูดเล่นสวยมากวันนี้ผักพี่แพทสด
นี่ผักขะแยง
สด
ผักขะ
เฮ้ยมันก็
ที่สุด
แยง
สดทุกวันนะเฮ้อ
สดทุกวันนะคะ
คนขายก็สด
ดูสิผักกระแยงภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้
ขะแยงก็คือขะแยงอ่ะดิสอิสขะแยงแหละ
มันต้อง มีภาษากลางนะคะ
มันไม่มีภาษากลาง
มันผักขะแยงภาษาลาวก็ผักขะ
ผักกระแยงเหรอคะ
เออขะแยงก็คือขะ
แยง
ใครรู้ว่าผักกระแยงเรียกว่าอะไรเรียกบอกพี่
แยง
อ่อม
เป้หน่อยนะพี่เป้
ไม่มีชื่อเดียวชื่อี
ไม่ม
เหรอ
เดียว
ส่งที่อยู่มาทาง inbox เลย
ส่ง
นะคะ
จะบอกส่งที่อยู่ส่งที่อยู่เข้า
inbox มาเลยนะคะส่งเข้าหาพี่แพทเลย
ไม่
มา
ภาษาลาวก็เรียกว่าผักขะ
ในข้อความ
ส่งหาพี่แพทเลย
แยง
พี่เด้อ
นะคะ
แม่นบ่ ภาษาลาวเขาเรียกว่าผักขะแยง
ผัก พี่ตัวแม่นี่
ภาษากลางก็เรียกว่าผักขะแยง
สิตับเราเด้อสิหนีเราเด้อหนีเด้อหนีเราเด้อสิหนีแล้ว
ที่หนีเลยเด้อที่หนีเลยเด้อได้เวลา
ใครจะเอาอะไรก็สั่งนะ
สำหรับใครจะเอาอะไรนะคะ
ไปแล้วเด้อ
inbox หาพี่แพทได้เลยนะคะเพราะพี่แพทมาอยู่โซนแถวเรียสเดี๋ยวแกจะขับรถไปส่งนะคะ ซื้อครบ100ค่าส่งฟรีนะคะ
ตอนนี้อยู่บ้าน
ตอนนี้อยู่แถว
ย่าหมูนเบลเยียม
200 พูดพีดแล่
ซื้อครบ 200โอ๊ยตายแล้วแม่ค้าด่านะคะ
เบาๆหน่อยโควิดมันจะมาหา
โอเคนะคะใครอยากได้อะไร inbox หาพี่แพทนะคะ inbox หาเป้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเป้บอกพี่แพทอีกทีหนึ่งนะคะ
โอเค
จะไปเล่นไหนลูก
วันนี้ก็ไปแล้ว
หนูจะไปไหน
ไป
มาให้
หนู
แล้วไป
ชื่นชมผักมา
อยากไปไหน
แล้วไปแล้ว
ให้ชื่นชมผักใครจะมาก็มานะคะ
ฮะ
โอเคค่ะบ๊ายบายเจอ
จะไปไหนเดี๋ยว
บ๊ายบาย
กัน
ยายพาไป
บ๊ายบายเจอกัน
สวัสดีค่ะพี่แพทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ